นี่ เก็บมื้อที่สองแล้ว เก็บลำไยมื้อที่สอง เก็บจัก 4-5 มื้อสิแล้วบ่ ได้สองมื้อนี้ จักห้ามื้อแล้วบ่บุ บ่แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ ปุ่มดกกะดกอยู่ ปุ่มบ่มีกะบ่มี หน่วยแตกกะหลาย เก็บง่ายๆ มันเปาะเปาะดีๆ ขี้ทรายก็เก็บเป็น ได้เบิดทุกขี้เลย ได้เบิดทุกมือเลย ง่ายคือหยัง หน่วยน้อยๆ ก็เอาเบิดนั่นล่ะ ได้เบอร์ใดก็เอา เก็บไปเรื่อยๆ 4-5 วันพู้นละค่อยสิเสร็จ บ่เสร็จก็มาเก็บต่อไปเรื่อยๆ เก็บง่ายจ้ะ เปาะ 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 เปาะดีๆ เปาะ ลำไยก็บ่หน่วยใหญ่ดอก มันเฮ็ดบ่ได้ ทางมันแล้ง นี่มันแล้งแฮง ดีตั๋วมันติดให้ ว่าแต่สิบ่ติดได้เก็บจักหน่วยพุ้นตั๋ว ฝนบ่ดี เมื่อวานตกอยู่บ้านอยู่นายังบ่มีจักเม็ด คิดเอาโลด ฝนแล้งคัก ข้าวสิได้กินบ่ ปีนี้หว่านไว้ บ่มีน้ำมาให้ กินข้าวกินน้ำบ่ โอ้ย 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 เก็บม่วน ป๊อกแป๊ก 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 เก็บอย่างม่วนเลย เฮ้ย มันนี่แตกแล้วทิ้ง อันนี้บ่มีหน่วยจ้ะนี่ นี่หมอลองตองแนง นี่หมอลองตองแนง นี่สำเร็จเก็บส่ำนั้นล่ะ